สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาดามเนี่ยโอ้เนี่ยแหมได้อยู่ด้วยล่ะ
แหม เดี๋ยวพากันไปชมงาน
เออมานะ
เปิดประเด็นเลยได้เจ้าดิคนกับปัดมาแล้วเนาะ
เปิดประเด็นเออเปิดประเด็นที่เบียร์เมลอนเออได้อยู่ด้วยล่ะ
นี่พากันตั้งหัวขอ
เดี๋ยวกันพร้อมแล้วจ้ะ
ตั้งหัวขอ น้องมานาสิเป็นนักข่าวช่องแปด
ได้อยู่ด้วยล่ะ
สิเป็นช่องแปดหรือช่องหยัง
เวลานางถามนางจริงจังมากเลยนะนางชอบค่ะนางจริงจังค่ะ
น้องมานาฮัดสัมภาษณ์เอื้อยในวงพี่น้องกะ
พอปกติน่ะ
ถ้าพี่น้องถ้าแม่แม่มัก
บออยู่หนาเกาะบอยู่หนากล่องสินะกับสัมผัสสัมผัสจะอยู่ข้างหันฝุ่นเห็นหนาปุ๊บสัมผัสแล้วมันนี่มันจะ
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายไง
แม่นมาบ่เห็นค่ะ
มื้อนี้ได้ถ่ายสัมภาษณ์เอื้อยๆ
ตั้งจะถามจริงจังแบบคักจริงจังแบบนางจับถามเอาข้างให้ละ
อืม
ข้างหันเลยพูดเพลงจะคือเราไม่ได้ถามถามอยู่ถามเอา
ก็แม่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 ๆรอไปติดตามชมในช่องน้องมานะเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยสัมภาษณ์คันแม่นการตอบรับดีก็อาจจะมีเอื้อยอ้ายฮัดต่อไป
ปกติแล้ว ปกติแล้ว น้องไม่ค่อยได้ถ่ายแต่ว่านั้นน้องถ่าย
แม่นแม่นแม่น
เวลาหลังเวทีหรือว่าน้องจะถามแบบนั้นแหละ
บ่ค่อยถ่าย
พี่เบียร์พี่เบียร์
เป็นจั่งใดอะ
พี่จะมาให้จับแก้จังใดก่อนเราเรา
เออเออ
ถามถามแบบสาระแห้ง
เออเออ
ถามสิ่งที่บ่เปลี่ยนก็สิได้รู้ไงก็สิได้ปรับตัวถูกว่าอยู่เป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเพราะเอื้อยเพิ่นก็อยู่มาก่อน
อืม
แต่ว่าก็เป็นคนที่จริงจังครับ
เออแต่แต่ว่านึกถึงมันนากันนึกถึงเจ้าของคือกันเด้ยางถามเด้แต่ว่าบ่ได้ถามศิลปินเดียวกันถามส่วนน้องเขาเป็นแดนเซอร์
เพิ่นก็ถามแต่นี้
ถามแดนเซอร์แม่นเฮ็ดจังได๋คืออันนี้เขียวจะเขียนจังไดก็ถามเขาแม่นบอกเขาเด้
เนาะ
เป็นความรู้จ้ะ
แล้วสุดนี่มันใส่จังไดคือมันคือจังหะมันคือจังหลวมแท้เขาต้องเฮ็ดจังไดเพิ่นว่าเป็นเย็บเขาเย็บหยังสิหาแนวมามัดจังซี่
เออเออ เออ ก็เหมือนแบบเพิ่นมีความรู้แต่เราบ่มีเราก็ถามความรู้นำเพิ่นมาก็ก็คือจั่งเอ้าเหมือนพี่เบียร์รู้เรื่องนี้มานะบ่รู้เรื่องนี้มานะรู้เรื่องนี้พี่เบียร์บ่รู้เรื่องนี้ก็
แม่นเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนความรู้กัน
เหมือน แม่นแม่นแลกเปลี่ยนความรู้ความคิด
ลูกศิษย์อีหยังคือมาใหญ่คักแท้นี่นี่แหม
เท่อหน้าเลยตอนนี้
ป๊าด
เออนักใหญ่แฮงแซ่ป๊าของขายหลายแฮง
เป็นหยังอะ
เป็นหมูแต่ขายร้อยหนึงก็ย่านขายยากนะ
ครับ
เออเอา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 
เอาคุณแม่ลุงตัวนี้
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้เอาแล้ว
เอาเร็ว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 
แทบช็อก
เอา
เออ
ปะแทบช็อกลูกศิษย์
แถบซอกลูกชิ้น
อุ้ยอุ้ยนี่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 
ไปแม่
ป๊าดกระปู
กินไป
บ่
แค่ช็อกมาเห็นมานะ
กระปู
เดี๋ยวหาหาแนวเจียมกับแม่แก้มก่อน
เมืองเมืองลูกศิษย์
ลูกชิ้น
แม่แม่
เอาไหมเอาไหม
เอาเมืองเมืองลูกพี่น้องครับ
มันเป็นลูกศิษย์
อันอันนี้ยัง
แต่ลูกศิษย์ธรรมดาเลยลูกศิษย์ธรรมดา
เดี๋ยว
อันนี้ลูกศิษย์พี่น้องก็เอิ้นลูกศิษย์นะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นอ่าอ่า
เอ้ยลูกศิษย์เห็นลูกนี้เลยเห็นลูกนี้เอาเอาทดสอบดูเออลูกศิษย์
เออลูกชิ้น
อันไหน
หมูยอลูกแส
มันต้องบอกน้ำละยกน้ำแหมเออเรายกบางน้ำ
ไปคนตกใจ
ยกเบางน้ำเดี๋ยวคนไหนยก
เออ
ยกมันดู
เออ
ยกแล้วแรกนี้ไหมโอ้เวนยกเลยมาถาม
ยกแล้วไป เอา
เอาไหม
ลูกศิษย์มาดิ
เดินนะ
เอาเอาหน่อยก่อนตัวเอาหน่อยก่อน
เอาไหม
แก้มถือว่าอันนี้นี่
เออ เออ
อันนี้ลูกชิ้นอันนี้ลูกชิ้นบอกเขานั่นไหม
อันนี้
โอ้โหกูก็เล่นสิบ่ได้กินเขาวคนนี้
ไปไป
สำเนียงติแม่
เออจำนี่ล่ะ
พอได้หัว
มึงเปล่ามาเด้อ
พอได้หัว เอายังมาดิ
อันนั้นสิบบาทลองเอาอุ่นเลยค่ะอุ่นเลยเสียบเสียบอันไม่หน่อยมันกันเสียบหน่อยไม่ใหญ่มันกันเสียบหลายล่ะ
เออ
อุ้ยแม่มันยังจะปาก
โอ้บ่บ่บ่น้ำจิ้มอันนี้คือจากน้ำจิ้มอันปลาเผาเนาะ
นี่ล่ะเสียบ
คือคือ
เอาแต่มันก็เดี๋ยวไอ้ซิมปี้บ่คิดตังค์
อิหยัง
ชิมน้ำจิ้ม
อิหยัง
โซสเอาผสมมันจะเปรี้ยว เปรี้ยวนี่หวานผสมผสมเป็นสามรส
บ่รู้อยากกินคือเด็กหน่อยไหมแม่
กินแค่เล็กหน่อยหวานๆนี่แหละ
เล็กหน่อยก็หวานๆนะ
เอาแต่แต่เล็กหน่อยเขาบ่ใส่น้ำจิ้มเด้
เออ
จักบาทค่ะ
ปลาหาปูจะไม่เป็นตาแซ่บ
เอาเสียบในถ้วย
แต่ว่าเราไปกินข้าวมาแล้ว แต่ว่าบ่ได้อัดอัปเดตเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงเนาะพี่น้อง
เอ๊ะเลยอะ
อุ้ยแม่มันใหญ่อยู่
แบ่งได้เด้ล่ะสามลูกก็แบ่งได้ ลูกหนึ่งยี่สิบบาทแล้วบ่ล่ะ
อู้ลืมไว้เลย
ขอบคุณค่ะ
เออ เอากับลูกชิ้นเนาะ
พรุ่งนี้ฉันกลับมาอีก
ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย
บักลาลบเพิ่นแหน่ไปใช่อยู่อยู่มันห้องน้ำอยู่ใกล้ๆอยู่
ถามว่ามันจะเป็นตาเต็มไว้
โอ้แต่ว่าของกินหลายอยู่เด้งานนี้
แต่ว่าห้องคุณชายเอ้ยห้องผู้หญิงทำไมเขาไม่สูง
ใช่แล้วหรืออยากอยากกินแมงอันอันนี้ไหม
แมงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
มีหลายแมงมากป้าเธอของกินของเด็ด
คอนเทนต์แล้วว่าจังไหนเมื่อกี้นี่
ฮะ
มานะข่าวสดเหรอเมื่อกี้นี่ไอ้เบียร์
มาหน้าเขา
ไม่กินอีก
ทีแรก เปิดประเด็น
เออ
เออ
อ๋ออีเดียวถามไปว่าเขาเฮ็ดแบบหัวขอเบอร์เบอร์คนเขาเขามาเบิ่งสิแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่าเรานะเพราะมันเป็นคอนเทนต์ไงมัน
เปิดมาบ่พออีหยังนี่ไหมเปิดมาบ่พออีหยังนี่ไปตักเขาเบาอีเลยเนาะ
โอ้ยแต่ตัวคนเขามาเบิ่งบอกเรื่องอื่นก็มีได้เชิญ
เออ
หัวข้อแบบนึงมันอันนี้แบบนึงมาดิ
เพราะว่าต้องเรียน
สวัสดีครับ พอคนอื่นท่านละนั่นน่ะ
บ่พ่อเอ้ยไปเอาของฟรีบ่
ย่านอยู่
<laughs>
หมกหน่อไม้ โอ้ยอยากกินหมกหน่อไม้
มองทำไม
สักบาท
อันนี้ อันนี้มกหน่อไม้ครับมกมกปลาซิว
เอามองมาใหม่
ข้าวเหนียวก็มีเด้อลูก
เอาเอาไปเลย
น่าสบายดี เฮ้ย เป็นผู้จัดการดีเนี่ย
โอ้ยอยากกินน้ำโคก
แต่อยากกินหมกปลาซิวหรือหมกหยัง
ฮะเอาพวกบ่
หมกปลาซิวหรือหมกหน่อไม้
อันนั้น
อันนี้ อันนี้มกมกปลาซิว อันนี้มกหน่อไม้
ปลาซิวเอาป่ะจ๊ะ
อันนั้นส
ซิวเอา
สไปดีกว่า
สไปซ์
อันนั้นสไป
มันเจียงมันยัง
ปลาซิวเอา
โอ้ซุปหน่อไม้ก็มีนะ
เออมีมีลูก
เอาของบ้านเอาหรือมาขาย
เออ
จากนครพนม
มากินน้ำกัน
เนาะ
เอาซะไปบ่
อย่าไปว่างไว้มึงนี่เพิ่นเฮ็ดแยกกันไว้อี
มานะเขา
แยกกันเลย
เออ
บ่นี่แม่ก็สิเอานี่แม่นี่แม่เขาเอิ้นว่าสิจับ
เอาเขาออกมาไม่ผิดตัว
แล้วก็
อ
เฮ้ยบ่หยัง
ี ท่านมาเกรงใจนี่แล่นี้เลย
นั่นนะ
กินอะไร
มันน่าจะหามาจากบ้านบ่เอ๊ะนั่นน่ะ
ฮะ คือใส่อันนี้เรียกใส่เอียงครับพ่อ
ไปหาย่าอยู่บ่
ยังบ่ได้ไปครับพ่อ
เจ้าว่าเพียนข่อยเดี๋ยวก็ตาม
บ้านมึงเสร็จแล้วบ่
ยังบ่ได้เสร็จอยู่ครับพ่อ
สิ
เจ้าก็คิดว่าข่อยอาบน้ำ
คืองามดีเว้ยแต่งห้องดีว่ะ
เออ
เมียน้อยอ่ะ
บอกที่มีคือขาวว่ะมึงดำเถอะล่ะ
อ้าว
อ่ามึงดำเลยนี่
นี่ล่ะตัว
คือเว้าคักเว้าแน่น่ะบัดนี้
ไอ้นี่เหรอ
ก็ตัวจริงกับอันนั้น
พอหลังหลังเวทีมันกับบ่ต้องปกสิล่ะแต่ว่าหน้าเวทีเกินปกอยู่
นี่นี่นี่ผู้นี้เถียงครับตอนนั้นไว้น่ะแต่อย่างนะตายอย่างนะ
ไปกันใส่
เสียกันใช่เนาะกันใช่ผมว่าบ่
มาอยู่จ้าแล้วยางขาโค้งอยู่หน้าหันนี่ล่ะแล้วเมื่อยขาโค้งแล้วเราขึ้นรถ
บอกเรามากินซุปหน่อไม้ตะพอดนะท่านผมบอกแน่ท่านเอาลูก
อันได้เอาเงินมาไว้
ไอ้นี่ขับรถให้บ่
จ้า จักบาท
แล้ว มีที่บาทลูกขอบคุณได้มานะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไป
แต่ว่าถ้าไปทอดแล้วเลือแต่น้ำก็เป็น
ซื้อกินยัง
น้องมานะว่า ท้วงคือเป็นตาเอาน้ำคืนแท้ว่าซั้น
อิหยังเกาะ เบียร์เมลอนบ่
เออ
สัมผัสอิหยังเกาะจะพึ่งอัน EP แรก
แบบเพิ่นลืมเลย เอาเอาเคลียร์กันก่อน
EP แรกเปิดประเด็น
อืม
มันต้องเปิดประเด็นนะมันเป็น EP เล็กนะ EP เล็กนะ
เออๆ
EP แรก
พี่พี่ พี่น้องเขาเจ้าสปอยล์ปานนี้ต้องไปเบิ่งแล้ว ที่ช่องน้องมานะลำเพลิน Official สัมภาษณ์พี่เบียร์ครั้งแรก เปิดประเด็น
พอเรื่อง
สาวเมลอน ต้องไปเบิ่ง
พอเรื่องยังเนี่ยล่ะพี่น้องเขาไปเบิ่ง
แม่น
บุไรเอกยำผลไม้
ป๊าดงามเนาะอันน่ะ ไอ้เบียร์พู้นไหม ดอกอันนั้นไหม
อืมอืม
งามงาม ดอกอันนั้นไหม มันอัน นี่ใส่หน้าหนาวพอดีเนาะพู้นน่ะ
ใช่
เห็นไหม ดอกหญ้าน่ะแหม
อ๋อดอกหญ้า
งามงาม
แบบติดขาดีดีๆยามไปหลังหัวยาม
เออ สำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า